สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ปกติที่หยุดรถไฟมักจะเป็นจุดจอดเล็กๆของรถไฟนะครับในเส้นทางไม่สำคัญนะฮะแต่ว่าบางจุดก็เป็นที่จุดจอดรถไฟแบบไฮโซนะครับนี่เป็นที่หยุดรถไฟศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้วนะครับสำหรับพนักงานของ เจ้าหน้าที่ศูนย์ราชการข้าราชการที่มาทำงานนะฮะเขาก็ตอนเช้าๆก็อาศัยพวก รถไฟเที่ยวเช้านะฮะรถไฟฟรีนะฮะ ก็จริงๆค่าโดยสารพวกนี้ถึงเก็บเงินก็ เก็บกันแค่10 บาท20 บาท15 บาทอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ วิ่งจากทางนอกเมืองเข้ามานะฮะตรงนี้เนี่ยทางศูนย์ราชการก็คงสนับสนุนงบประมาณนะฮะก็เลย ค่อนข้างจะหน้าตาเป็นศาลาไฮโซหน่อยนะครับ ก็ตรงนี้จะเชื่อมต่อเข้ากับศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้วครับบนเส้นทางรถไฟสายตะวันออก
หมาข้าว
อืม